ใครที่อยากลงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขาเรียกว่าอบจนายกอบจนั้นต้องมีคุณสมบัติครับ ครับผมสวัสดีครับนิสิตนักศึกษา ทุกท่าน วันนี้ ผมจะมาพูดถึงนะครับมาพูดถึงการเมืองท้องถิ่นอ่า การเมืองท้องถิ่นคืออะไรครับผมไล่เลยล่ะครับผมการเมืองท้องถิ่นตัวนี้ก็คือการเมืองการปกครองในส่วนของท้องถิ่นพูดถึงอบจ อบจคืออะไรครับอบจคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดอะไรครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจังหวัดขอนแก่นสกลนคร นะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครมีไหมครับไม่มีกรุงเทพมหานครไม่ใช่จังหวัดนะครับกรุงเทพมหานครเป็นเขตการปกครองพิเศษ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันครับ การปกครองท้องถิ่นในส่วนของอบจเนี่ยครับ เป็น พูดง่ายๆว่าการปกครองท้องถิ่นเป็นการปกครองที่มีส่วนใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุดในรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอบจ เทศบาล อบต นี่แหละครับคือการปกครองท้องถิ่นแต่วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงอบจ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่จะต้องทำการเลือกตั้งผู้บริหาร ทีมงาน ดูแลในส่วนของจังหวัดทั่วจังหวัดนะครับย้ำอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดดูแลทั่วจังหวัดอุบลราชธานี ดูแลทั่วจังหวัดเชียงใหม่ในแต่ละจังหวัด จะมี องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพียงแค่ หนึ่งเดียวย้ำอบจเนี่ยฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีแค่หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวยังไงครับ องค์การปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะมีอำนาจ อิสระ ในการบริหาร ตามที่กรอบของกฎหมายกำหนดนั่นเองเอาละครับ สาระสำคัญของการปกครองท้องถิ่น สาระสำคัญของการเลือกตั้ง การเมืองท้องถิ่นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยครับ เป็นการเมืองที่มีลักษณะ ขนาดเล็ก เอาละครับผมการเมืองปกครองท้องถิ่นเนี่ย ซึ่งเป็นการปกครองขนาดเล็กมีกฎหมายรองรับนะมีฐานะเป็นนิติบุคคลมีอำนาจอิสระในการจัดการบริหารตามที่กฎหมายกำหนดมีอำนาจในการจัดเก็บภาษีท้องที่ด้วยตัวเองมีอาณาเขตชัดเจนมีสภาท้องถิ่นมีผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดนั้นๆเอาละ ในเขตจังหวัดนั้นๆคืออะไรในระบบส่วนของราชการในประเทศไทยแบ่งออกเป็นสองรูปแบบย้ำราชการส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยมีอยู่สองรูปแบบ สองรูปแบบในที่นี้คือหนึ่งการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบทั่วไป ประกอบไปด้วยครับ มีทั่วไปเลยครับมีทุกๆจังหวัด หนึ่งคือ องค์การบริหารส่วนจังหวัด สองคือ เทศบาลสามคือ อบต องค์การบริหารส่วนตำบลรูปแบบราชการท้องถิ่นในรูปแบบที่สองคือ การปกครองท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษพิเศษในที่นี้คือเป็นการบริหารจัดการ ในรูปแบบ พิเศษส่วนมากจะเป็นเมืองใหญ่ๆที่เป็นเมืองหลวงที่เป็นเมืองท่องเที่ยวในประเทศไทยมีอยู่แค่ สองที่ครับเป็นระบบราชบริหารราชการท้องถิ่นระบบพิเศษมีคือ กรุงเทพมหานครและครับ เมืองพัทยาเท่านั้นครับ ย้ำ ระบบราชการท้องถิ่นในประเทศไทยมีอยู่สองรูปแบบฟังดีๆนะครับ หนึ่งคือรูปแบบบริหารราชการทั่วไป ท้องถิ่นทั่วไปคือ อบจเทศบาล อบต รูปแบบพิเศษคือ กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเท่านั้นครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขาเรียกว่าการเมืองท้องถิ่นส่วนภูมิภาคที่ขนาดใหญ่ที่สุดก็คือ รูปแบบการปกครองประเทศเนี่ยครับ เป็นรูปแบบการปกครองท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ย้ำนะครับเมื่อมีการรูปแบบการปกครองท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดงบประมาณก็มหาศาลที่สุด อบจนี่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีหน้าที่ครับนำนโยบายต่างๆที่แถลงให้ความร่วมมือเกี่ยวกับเทศบาลให้ความร่วมมือประสานงานเกี่ยวกับอบตนะครับคล้ายๆว่าเป็นศูนย์กลางในจังหวัดก็ว่าได้ฉะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นนิติบุคคลเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ มีสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงว่า นายกเนี่ยสามารถดำรงตำแหน่ง ได้ กี่สมัยครับ กี่วาระครับ อ่า ในการเลือกตั้งนายกอบจคือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลือกตั้งได้ครับผมดำรงตำแหน่งได้ นะครับ ครั้งหนึ่งได้สี่ปี ก็คือวาระหนึ่งดำรงสองวาระติดต่อกันได้เท่านั้นนะครับ อ่าก็จะสามารถที่เมื่อมีทีมงานก็สามารถเลือกเลขาสามารถเลือกที่ปรึกษาได้นะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินครับ ในแต่ละจังหวัดจะมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสทสจขออภัยครับสจ สมาชิกสภาจังหวัด ในแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันย้ำ ในแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันอาทิเช่นในจำนวนที่มีประชากรไม่เกินห้าแสน มีสจ ได้ กี่คนครับ ยี่สิบสี่คน อ่า ถ้าเกินห้าแสนแต่ไม่เกินหนึ่งล้าน มีสจได้ประมาณสามสิบคนแล้วจังหวัดใหญ่ๆกว่านี้ล่ะครับ ในจำนวนที่มีสจประชากรครับ เกินหนึ่งล้านแต่ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าคน มีสจได้สามสิบหกคน อ่าแล้วเยอะกว่านั้นนะครับถ้าเกินหนึ่งล้านห้าคนแต่ไม่เกินสองล้านมีสจได้สี่สิบสองคนเอาละครับผมสุดท้ายครับ ตันแล้วถึงทางตันถ้าประชากร เกินสองล้าน ขึ้นไป สามารถมีสจหรือสมาชิกสภาจังหวัดได้สี่สิบแปดคนส่วนประธานและ รองประธานนั้นประธานมีแค่ได้หนึ่งคนและรองประธานสองคนนะครับ อ่ะ สมาชิกของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดำรงตำแหน่งได้ยุบละ สี่ปีนะครับดำรงสอง วาระติดต่อกัน ไม่ได้นะครับผมฉะนั้นแล้วเป็นได้แค่สองสมัยใครที่อยากลงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขาเรียกว่าอบจนายกอบจนั้นต้องมีคุณสมบัติครับอายุสามสิบห้าปีขึ้นไป การศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรี เอามีความรู้ความสามารถหน่อยนึงนะครับผมที่จะมาลงนะครับ แล้วก็เป็นผู้มีนโยบายที่จะนำพา จังหวัดนั้นๆ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองหมายความว่ายังไงครับ คนที่จะมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีความรู้ความสามารถต้องมีศักยภาพมีคุณภาพ นะครับ ที่จะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการนำนโยบายสาธารณประโยชน์มาสู่จังหวัดนั้นๆ ใครที่คิดจะมาโกงกินหรือใครที่คิดจะว่ามาหาผลประโยชน์จากการลงเลือกตั้งการเมือง อย่ามาหาทำนะฮะ เพราะอะไรครับปัจจุบันเนี่ยมันมีศาล ที่นำการ ลงโทษของนักการเมืองอย่างชัดเจน ฉะนั้นแล้วการที่จะทำอะไรต่างๆในปัจจุบันเนี่ยต้องมาคำนึงถึงว่า เมื่อเราครับได้ไปดำรงตำแหน่ง ในทางการเมืองแล้วจะนำพาประเทศหรือนำพาจังหวัดนั้นไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรนี่คือประเด็นสำคัญ แล้วนโยบายของเราเนี่ยเป็นนโยบายสาธารณะที่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลได้หรือไม่ เหนือสิ่งอื่นใดครับลักษณะของพรรคการเมือง องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนมากแล้วนะครับเรามาพูดถึงส่วนมากแล้วจะมีพรรคการเมืองใหญ่หนุนหลังฟังดีๆนะครับนิสิตนักศึกษาทุกท่านองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัดส่วนมากแล้ว มีพรรคการเมืองใหญ่หนุนหลังไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคเสรีรวมไทย นะครับและพรรคอื่นๆอีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้จะได้งบประมาณไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมครับพรรคการเมืองหลักต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนื่องจากว่าเป็นฐานเสียงหลักในการลงเลือกตั้งของพรรคการเมืองใหญ่ฟังดีๆนะฮะถ้าใครบอกว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราไม่ขึ้นตรงต่อพรรคการเมืองใหญ่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ฉะนั้นแล้วครับ ส่วนมากแล้วการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ละครั้งแต่ละคราวจะได้งบประมาณสนับสนุนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม จากครับพรรคการเมืองใหญ่ เป็นส่วนมาก เว้นเสียแต่ครับบุคคลที่มาทำหน้าที่เนี่ย เป็นผู้มีอิทธิพลมากบารมีในจังหวัดอยู่แล้วไม่ต้องพึ่งพรรคการเมืองใหญ่ก็ได้แต่ ผมบอกว่า น้อยมาก น้อยน้อย มากการเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นอบจ.กับการเมืองใหญ่มันมีความสอดคล้องกัน เสมอ หนุนกันเสมอไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเอาละครับเข้าประเด็นนี้แล้วกันการเลือกตั้งของอบจ.เนี่ยครับเมื่อ มีการเลือกตั้งเสร็จหรือ ในระหว่างการเลือกตั้ง เขาก็จะคัดตัวแทนครับจากพรรคการเมืองของเขา มาลงสมัครอย่างที่ท่านเห็นในปัจจุบันนะครับ ของอุบลราชธานีของเรา ก็มีหลายพรรคการเมืองหลายตัวแทนเข้ามาทำหน้าที่ แต่พรรคที่ได้ก็ เห็นเป็นท่านของท่านการ กันตินัน ได้มาทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนสจ ก็มาจากหลายๆพรรคหลายๆกลุ่ม แต่ถ้าสจ มาจากพรรคเดียวเอาละครับผมประเทศชาติบ้านเมืองอำนาจครับเวลาได้มีการเลือกตั้งมาเนี่ย การเสนอข้อบัญญัติต่างๆข้อกฎหมายต่างๆก็จะอนุมัติได้ง่าย ก็จะไม่มีคนตรวจสอบอย่าลืมนะครับสจหรือประธานสภาจังหวัดนี่มีหน้าที่ตรวจสอบนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ถ้านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำไม่ดีสจมีหน้าทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลร่างข้อกฎหมายออกมา คัดค้าน การทำหน้าที่ ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ถ้าสจ กับทีมบริหาร เป็นทีมเดียวกันหมด จะเกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดผลดีต่อการบริหารจังหวัดอะไรก็ง่ายครับ แต่ผลเสียล่ะครับ หากมีการทุจริตมีการใต้โต๊ะ งุบงิบทำนโยบายออกมา เพื่อที่จะโกงกิน เพื่อที่จะหาประโยชน์ส่วนตนจบข่าวในพระราชสำนักครับต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศทันทีมันก็จะไม่มีใครมาตรวจสอบ ฉะนั้นแล้วครับ การเมืองท้องถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นการเมืองที่มีความสำคัญยิ่ง ต่อ ระบบราชการไทย ฝากไว้ให้นิสิตนักศึกษาได้คิดนะครับว่า หากมีโอกาสครับถ้าท่านอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปมีคุณสมบัติจบปริญญาตรีหรือเคยดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาจังหวัด หรือมี สามารถที่จะไปเป็นตัวแทนนำนำนโยบายดีๆออกมาพัฒนา จังหวัดอุบลราชธานีของเราและจังหวัดอื่นๆผมหวังว่านะครับไม่ว่าจะมีพรรคการเมืองหนุนหลังหรือไม่มีนักการเมืองหนุนหลังก็ตามก็ตาม
ก็ตาม
นะฮะ หากท่าน ยังมีไฟ มีอุดมการณ์ เพื่อที่จะพัฒนาจังหวัดของท่านนะครับ ควรครับ ลงสนามชิมลาง หากมีการเปิดรับสมัครอบจ.ท่านครับอย่านิ่งเฉยครับอายุสามสิบห้าปีมีคุณสมบัตินำนโยบายของท่านออกไปสู่สาธารณชน ครั้งแรกอาจจะไม่ได้ครับชิมลางหาเสียงก่อนเราจะได้รู้จุดเด่นจุดด้อยจุดดี อำนาจเงินเป็นยังไง อำนาจบารมีเป็นยังไงอำนาจเจริญเป็นยังไง ไม่ใช่ครับผมมาดูกันครับการตั้งทีมงานเป็นยังไง การคัดเลือก ตัวแทนหรือผู้สมัครสจเป็นยังไง ทีมบริหารเป็นยังไงต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่แต่ในข้อกฎหมายมีกำหนดชัดเจนนะครับว่ามีการหาเสียงในงบประมาณเท่านี้ กฎหมายกำหนดไว้เท่านี้ แล้วเขาได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่ ทุกคนต้องปฏิบัติตนในการหาเสียงในกรอบของข้อกฎหมายหากไม่หาเสียงในกรอบข้อกฎหมายจะเป็นจุดด้อย หากเราได้รับการเลือกตั้งครับ คู่กรณีก็จะไปทำการร้องเรียนกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งทำการตรวจสอบถ่วงดุลเป็นอุปสรรคต่อการแต่งตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ของเรา นั่นเองครับ หวังว่านิสิตนักศึกษาทุกท่านจะเข้าใจ ในระบบการเมืองท้องถิ่น ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมากขึ้นในประเด็นเรื่องของงบประมาณในประเด็นเรื่องของรายได้ที่มาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมีหน้าที่ทำการประสาน หลายคนถามว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมีรายได้มายังไงครับอาจารย์ก็ก็มาจากการจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่แหละครับภาษีโรงเรียนภาษีที่ดิน รายได้จาก น้ำมันเบนซินครับน้ำมันดีเซลนะครับ ลิตรละไม่เกินครับลิตรละไม่เกิน ห้าสตางค์นะได้ทุกลิตรครับอืมลิตรละห้าสตางค์ครับและ รายได้จากการ จัดสรรหรือส่งมอบจากหน่วยงานอื่นมอบให้และเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐนี่แหละครับ ทำไมคนถึงอยากมาเป็นอย่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำไมคนถึงอยากเป็นสจจัง หลายคนถามมาว่าเฮ้ย ได้ จาก การทุจริตไหมอันนั้นเราไม่ก้าวล่วงนะครับ เราก็จะเห็นการตรวจสอบถ่วงดุลทำไม เงินเดือนได้แค่ สองหมื่นกว่าบาท ทำไมทุกคนถึง แย่งกันจังเดี๋ยวเราจะมาตอบข้อสงสัยในในเทปหน้าก็แล้วกันครับวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมเกี่ยวกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับการเลือกตั้ง นะครับหวังว่านิสิตนักศึกษาคงจะเข้าใจมากขึ้นขอบคุณครับ